ทุกท่านนะครับนี่ตรงนี้นะครับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กของ ดวงดีทั้งหมด นะครับถ้าคุณอยากดวงดีคุณก็ต้องรู้ดวงนะครับว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร นะครับงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข สามเดือนต่อจากนี้นะจะเรียกว่าไตรมาสก็ได้จะรวมมกราคมไปด้วยก็ได้ นะครับสามลัคนาราศีงานเงินไหลมาไม่หยุด สามลัคนาราศีงานและเงินจะไหลมาไม่หยุด ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเหตุผลเพราะว่าดาวการเงินเดินสัมพันธ์กับดาวการงานที่ดี นอกจากเดินสัมพันธ์กับดาวการงานที่ดีแล้วคุณยังมีโอกาสที่จะหยิบนู่นจับนี่อะไรก็เป็นเงินเป็นทองมันจะมีอะไรดีไปกว่าตื่นเช้ามาแล้วเงินเข้าบัญชีถูกไหม นะครับสามลัคนาราศีที่ผมพูดถึงตรงนี้ไตรมาสตรงนี้หนึ่งไตรมาสตรงนี้สามเดือนตรงนี้นั่นก็คือหนึ่งลัคนาราศีธนู การเงินดีโคตรๆครับ ไปดูนะเดี๋ยวดาวศุกร์จะถอยเข้ามาทับลัคตัวเองแล้วก็เดินหน้าไปอยู่ในเรือนการเงินดาวศุกร์มาจากเรือนลาภะเดินไปสัมพันธ์กับดาวที่ดีรับทรัพย์ตลอดไอ้งานที่เคยดีๆไว้แล้วแม่งห่างหายไปเดี๋ยวมันจะกลับมาไปดูเหอะธนู นะ สองชาวลัคนาราศีกุม นะครับดาวพฤหัสยังคงทับลัคได้องค์เกณฑ์รักเกณฑ์อุดมเกณฑ์อยู่เดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายราศีก็ย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินอีกนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมรับทรัพย์ตลอดจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินตลอดและผมแอบกระซิบว่าท่านใดที่เป็นนักเ, เล่นหุ้น นะครับหนึ่งไม่ติดดอยแน่นอนสองมีโอกาสจะได้หุ้นเงินจากหุ้นที่คุณคิดไม่ถึง ซื้อไว้อย่างนั้นแหละจู่ๆมันขึ้นมาเฉยๆไปดูให้ดีนะชาวลัคนาราศีกุมและลัคนาราศีสุดท้ายนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิก ไตรมาสตรงนี้รับทรัพย์รับโชคมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองรับทรัพย์แล้วก็จะหยิบจับอะไรน่าจะเป็นเงินเป็นทองมากยิ่งขึ้นนี่ก็ยังรวมความไปถึงตัวของคุณเองนั้นนะครับอาจจะมีลู่ทางหรือโอกาสหรือจังหวะที่ ไปเริ่มอาชีพที่สองกะจะเริ่มไปอย่างนั้นเองยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากจู่ๆแล้วการตลาดมันไปได้ทำให้ได้รับโอกาสที่ดี อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับสามลัคนาราศีที่ผมได้พูดถึงตรงนี้นะครับต้องบอกกับคุณว่า อิทธิพลของดวงดาวไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ที่ขยับขยับอยู่ตรงนี้ดาวพฤหัสเองแล้วก็ในส่วนของ เอ่อดาวพุธที่จะเป็นตัวมาเสริมสามลัคนาราศีตรงนี้ต้องเป็นคนพูดจาดีด้วย นะครับจะยิ่งรับทรัพย์รับโชคผมขอแถมนิดนึงสามลัคนาราศีตรงนี้ พูดเป็นทรัพย์ คำว่าพูดเป็นทรัพย์คือพูดแล้วได้เงิน นะครับส่วนไอ้พวกกินเกียนน่ะ เกียนแม่งทุกที่อย่างเงี้ยเจอใครก็เกียนในคีย์บอร์ดก็โซเชียลก็เกียนอย่างเงี้ยนอกจากไม่มีโชคแล้ว ถูกเขาด่าด้วยเข้าใจไหมเออนะนี่คือที่มาของ <laughs> สามลัคนาราศีที่จะรับทรัพย์รับโชคในช่วงไตรมาสตรงนี้ นะครับซินแสหมิงไปก่อนขอให้โชคดีเดี๋ยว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 แล้วมีเวลาไปทำบุญสุนทานด้วยนะนะครับไปต้อยลงศพบ้างไป อะไรอ่ะมูลนิธิต่างๆยิ่งเสริมดวงเพราะว่าดาวพฤหัสเด่นมากเด่นจริงๆดาวพฤหัสก็เป็น ประธานแห่งดาวศุภเคราะห์มันก็ไปเชื่อมโยงเกี่ยวเรื่องของการทำบุญสุนทานอยู่แล้วหาโอกาสไปทำบุญกันด้วยนะสวัสดีครับ